สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเอ่อเจาะลึกเนื้อหาจากคลิปของหลวงตาสินทรัพย์นะครับ ที่หลายคนอาจจะรู้จักท่านในชื่อพระสิ้นคิดนะครับ เราจะมาดูมุมมองท่านเรื่องกรรม เรื่องการให้ทานแล้วก็เอ่อการปฏิบัติธรรมที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์กันครับ ซึ่งผมว่ามีหลายมุมที่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะแตกต่างจากที่เราเคยได้ยินมาบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นหลักๆ ที่น่าสนใจมากๆ ก็คือ ความเชื่อมโยงระหว่างเอ่อกรรมในอดีตกับชีวิตเราในปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็พลังของเจตนาในการให้ทานจริง ๆ ว่าคืออะไร แล้วก็แนวปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นที่เอ่อที่วัดท่านเน้นมากๆ เลยค่ะ
ครับ เริ่มกันเลยดีกว่า ที่หลวงตาบอกว่ากรรมจำแนกสัตว์นะครับ อันนี้เป็นหลักเลย ที่ว่าคนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน แม้แต่เป็นพี่น้องกันแท้ๆนะครับ ก็ยังมีทางเดินชีวิตมีวาสนาต่างกันไป เพราะว่าแต่ละคนก็มีกรรมเก่าของตัวเองมา
อืม ใช่ค่ะ
บางคนก็เหมือนมาใช้หนี้บางคนก็มาทวงหนี้คืนอะไรแบบนั้น
ค่ะ ท่านอธิบายไว้ชัดเจนนะคะ
ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ชาติเลย กว่าจะเปลี่ยนได้จริง ๆ แล้วก็อาจจะต้องผ่านช่วงที่เป็นเอ่อกระเทยก่อนด้วย
โอ้โห ประเด็นเรื่องกรรมนี่คือละเอียดอ่อนมากนะคะ การที่ท่านอธิบายว่าพฤติกรรมในอดีตอย่างเช่นเอ่อความเจ้าชู้เนี่ย มันอาจจะส่งผลให้การเกิดในชาติพิภใหม่เอ่อมีสภาวะทางเพศที่ไม่สมบูรณ์ แบบว่ามันสะท้อนแนวคิดเรื่องสังสารวัฏชัดเจนเลยนะคะ คือวงจรการเวียนว่ายตายเกิด ที่มันขับเคลื่อนด้วยกรรมตามหลักพุทธศาสนา
ครับผม
แล้วการที่บอกว่าใช้เวลาต้อง ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ชาติเนี่ย โอ้โห มันทำให้เราเห็นเลยว่าผลกระทบมันยาวนานมากจริง ๆ นะคะ กับการกระทำของเรา
แล้วอย่างนี้มันเหมือนกับว่าทุกอย่างถูกกำหนดไว้หมดแล้วหรือเปล่าครับ หรือว่าเราพอจะทำอะไรในปัจจุบันเพื่อเปลี่ยนแปลงได้บ้าง
อ๋อ คำถามดีค่ะ คือถึงแม้กรรมเก่าจะมีผลนะคะ แต่หลักพุทธศาสนาเองก็เน้นเรื่องกรรมปัจจุบันมาก ๆ เหมือนกันค่ะ การกระทำของเราในตอนนี้นี่แหละค่ะ ที่จะเป็นการสร้างกรรมใหม่ แล้วก็มีส่วนกำหนดอนาคตของเราได้เหมือนกัน ส่วนกรรมเก่าก็เหมือนเออทุนเดิมที่เรามีมานะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ไปต่อกันที่เรื่องการให้ทานหรือทานนะครับ อันนี้หลวงตาท่านเน้นมากๆเลย คือการให้ด้วยใจที่สละออกจริง ๆ หรือที่เรียกว่าจาคะ
จ้าค่ะ
ใช่ครับ คือต้องสละความตระหนี่ความยึดมั่นถือมั่นออกไป ไม่ใช่ให้เพื่อแบบเอ่อหวังผลตอบแทนอยากได้หน้าได้ตาอะไรแบบนั้น
อืม
ท่านยกตัวอย่างหนึ่งที่ผมว่าชัดมาก เรื่องหญิงทาสีที่ยากจนนะครับ เก็บผักเก็บหญ้ามะเขือลวกไปถวายพระ แต่ทำด้วยใจที่ศรัทธาเต็มที่จริงๆ
ค่ะจำได้ค่ะ
กลับได้อานิสงส์มากกว่าเศรษฐีที่เป็นเจ้านายเขาซะอีก
ใช่ค่ะ จุดเนี้ยเป็นการตีความเรื่องทานที่ลึกซึ้งมากเลยค่ะ คือวัตถุประสงค์หลักในมุมมองของท่านนะคะ มันไม่ใช่แค่การช่วยด้วยวัตถุนะ แต่คือการขัดเกลาจิตใจเราเอง คือการทำลายความเห็นแก่ตัว แล้วก็ความยึดมั่นถือมั่น ทั้งในตัวเราในของของเรา เป็นการฝึกปล่อยวางที่สำคัญมากๆเลยค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งเรื่องนี้มันก็นำไปสู่แนวคิดเรื่องเอ่อความร่ำรวยที่แท้จริงด้วยค่ะ
ความร่ำรวยที่แท้จริง ขยายความตรงนี้หน่อยครับ น่าสนใจมาก
คือหลวงตาท่านเชื่อว่าความรวยจริงๆนะคะมันไม่ได้วัดกันที่เงินในบัญชีหรือทรัพย์สินภายนอก แต่มันอยู่ที่ใจที่รวย คือใจที่ไม่ตระหนี่ เป็นใจของผู้ให้ไม่ยึดติดกับอะไร พอใจเราเป็นผู้ให้ เราก็จะไม่รู้สึกขาดแคลนไงคะ
อ๋อ ครับครับ
ท่านถึงบอกว่าท่านไม่เคยกลัวจนเลย แม้จะไม่มีเงินในบัญชีก็ตาม อย่างเรื่องที่ท่านสร้างวัดนะคะ ท่านเล่าว่าเริ่มจากเงินแค่ สี่สิบ บาทเองนะคะ
ใช่ครับ สี่สิบ บาท
แต่ด้วยเอ่อบารมีทานความตั้งใจจริงของท่านก็สร้างวัดมูลค่ามหาศาลขึ้นมาได้ อันนี้คือแบบสุดยอดตัวอย่างของพลังศรัทธาเลยนะคะ ที่มันท้าทายความคิดเรื่องการเงินแบบเดิมๆไปเลยว่าเจตนากับบุญบารมีเนี่ยมันดึงดูดปัจจัยเข้ามาได้แบบเอ่อน่าอัศจรรย์จริงๆค่ะ
ครับ ซึ่งเรื่องสร้างวัดนี่ก็โยงไปถึงวัดป่าบ่อนน้ำพระอินทร์โดยตรงเลยนะครับ ที่นี่แนวทางการปฏิบัติชัดเจนมาก คือเน้นอานาปานสติอย่างเดียวเลย กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เพื่อเป้าหมายคือพ้นทุกข์
ค่ะ เน้นอันเดียวเลย
ปัจจุบันนี้มีพระมีแม่ชีปฏิบัติธรรมรวมกัน น่าจะราวๆแปดร้อยรูปคนแล้วนะครับ เยอะมาก
เยอะมากค่ะ
มีกุฏิส่วนตัวให้ปฏิบัติกันเต็มที่เลย
ค่ะ แล้วพอมีผู้ปฏิบัติเยอะขนาดนี้ มีกุฏิส่วนตัวอีก แน่นอนว่าค่าใช้จ่ายมันต้องสูงมากแน่ๆค่ะ ข้อมูลบอกว่าราวๆสิบล้านบาทต่อเดือนเลยนะคะ
โห สิบ ล้าน
แต่ที่น่าทึ่งมากๆ คือหลวงตาท่านบริหารจัดการได้โดยที่ไม่ต้องเอ่อเรี่ยไรแบบที่เราเห็นทั่วๆไปเลยค่ะ คือไม่มีตู้บริจาค ไม่มีซองกฐิน ผ้าป่า หรือว่าจัดงานพิธีใหญ่โตเพื่อหาเงินอะไรแบบนั้นเลย
และท่านทำยังไงครับ
ท่านเล่าว่าบางทีพวกการก่อสร้างอะไรแบบนี้ก็อาศัยเครดิตนะคะ ซึ่งอาจจะหมายถึงความน่าเชื่อถือของท่าน หรือบางทีก็เป็นการไปคุยกับผู้รับเหมาไว้ก่อน แล้วปัจจัยจากคนที่ศรัทธาทำบุญเข้ามา มันก็จะมาทันก่อนถึงเวลาจ่ายพอดี แบบนี้ตลอดเลยค่ะ
อัศจรรย์นะครับ แสดงว่ารูปแบบการจัดการวัดนี่คือ ทุ่มทรัพยากรทุกอย่างไปที่การสนับสนุนการปฏิบัติธรรมจริง ๆ เลย
ถูกต้องเลยค่ะ คือเป็นโมเดลที่มุ่งเป้าไปที่เรื่องจิตวิญญาณเป็นหลักจริงๆ มันก็เลยดึงดูดคนที่ตั้งใจปฏิบัติจริงๆจังๆเข้ามา ซึ่งหลายท่านก็มีการศึกษาสูงด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วผลลัพธ์ที่หลวงตาท่านบอกก็คือ มีผู้ปฏิบัติที่เข้าถึงธรรมได้จริงๆจำนวนมาก เกินเป้าแปดท่านที่ท่านเคยตั้งไว้ตอนแรกด้วยซ้ำ
อ๋อ เกินเป้าไปอีก
ค่ะ แล้วท่านก็มองการไกลนะคะ คือสร้างผู้สืบทอดแนวทางไว้ด้วย เช่น ครูบาชาย ครูบาซุย แม่ชีเจิ้น เพื่อให้การสอนการปฏิบัติที่วัดมันดำเนินต่อไปได้แม้ในอนาคตจะไม่มีท่านแล้วก็ตาม
พอฟังทั้งหมดแล้วสรุปก็คือว่าเราได้เห็นมุมมองที่เอ่อค่อนข้างเฉพาะตัวมากๆนะครับ เกี่ยวกับผลของกรรมที่มันส่งผลยาวนานจริง ๆ ข้ามภพข้ามชาติกันเลย แล้วก็ความสำคัญมากๆของเจตนาในการให้ทาน ที่เน้นการขัดเกลาข้างใน มากกว่าผลภายนอก และรูปแบบการสร้างสถานปฏิบัติธรรมที่เอ่อทุ่มเทเข้มข้นมากๆ เพื่อการภาวนาโดยเฉพาะเลย ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
ใช่ค่ะ และเอ่อประเด็นสุดท้ายที่อาจจะอยากชวนให้ลองกลับไปคิดต่อนะคะ ก็คือจากการที่หลวงตาท่านเน้นย้ำเรื่องเจตนา แล้วก็ความรวยทางใจที่มันไม่ได้ผูกกับวัตถุเสมอไปนะคะ มันอาจจะเป็นเหมือนกระจก ให้เราได้ลองกลับมามองตัวเองดูนะคะว่าแรงจูงใจจริง ๆ เบื้องหลังการให้ของเรา หรือเป้าหมายต่างๆ ในชีวิตที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเราให้คุณค่ากับอะไรกันแน่ ระหว่างผลลัพธ์ทางวัตถุที่เราจับต้องได้ กับคุณค่าทางจิตใจที่อาจจะมองไม่เห็น แต่เออมันอาจจะยั่งยืนกว่าก็ได้ค่ะ